ดวงปักแรกในเดือนธันวาคมของชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณอาจจะปลีกวิเวกอยู่คนเดียวหรือมีอะไรที่จะต้องคิดหนักอยู่คนเดียวก็อาจเป็นไปได้ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีความอดทนอดกลั้นและมีความขยันหมั่นเพียร คุณกำลังวางแนวทางใหม่ๆ หรือมีความตั้งใจใหม่ๆ ที่จะทำงานมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะให้ประสบความสำเร็จ เพียงแต่คุณต้องมีความอดทน ความขยันหมั่นเพียร และต่อสู้อย่างด้วยใจเด็ดเดี่ยว สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น คุณก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากทำให้คุณได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงในช่วงนี้เป็นอย่างมาก เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและฝ่าฟันค่อนข้างมากเลยทีเดียว ดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะมีความครุ่นคิดหรือค่อนข้างเหนื่อยกับการทำงาน แต่ก็ขอให้คุณมีความขยันอดทนหมั่นเพียร ความสำเร็จจะรออยู่ในไม่ช้า ทั้งนี้ความสำเร็จของคุณก็จะสามารถลงหลักปักฐาน และมีคนให้ความช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่รอบข้างค่อนข้างมาก ดังนั้นหากคุณไม่ละความพยายามที่คุณตั้งใจ เชื่อได้ว่าการสนับสนุนจากคนรอบข้างและความสามารถของคุณ คุณก็จะประสบความสำเร็จทำให้เกิดเรื่องปาฏิหาริย์ใหม่ๆ อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ในช่วงนี้ญาติมิตรและพี่น้องของคุณอาจจะให้การปรึกษาของคุณได้เป็นอย่างดี บุตรหลานบริวารของคุณก็ให้การสนับสนุนหรือวิ่งงานแทนคุณได้ ช่วยเหลือคุณได้มากเลยทีเดียว อุปสรรคตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วอาจจะมาจากในเรื่องของอารมณ์ของคุณเป็นเรื่องหลัก หากคุณใจเย็นไม่พยายามใช้อารมณ์เป็นใหญ่ในเรื่องของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการงาน คุณก็จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกอย่างไปได้ คุณจะวางแผนได้อย่างดีรวมทั้งได้รับคำปรึกษาหรือทำงานกันเป็นทีมทำให้งานสำเร็จลุล่วงและประสบความสำเร็จอย่างที่คุณมุ่งหมายและปรารถนา ดังนั้นหากช่วงนี้คุณอารมณ์ร้อน อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกแปรปรวน บางครั้งก็รู้สึกว่างานเดินได้ด้วยดี บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าอะไรๆทุกอย่างมันก็ติดปัญหาไปหมด ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างช่วงนี้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณเป็นเรื่องหลัก หากคุณควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ควบคุมความคิดเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองได้ คุณก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคช่วงนี้ผ่านไปได้ และคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของความรัก ความรักช่วงนี้เนื่องจากอารมณ์คุณแปรปรวน คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่จะปะทะคารมกับคู่ครองของคุณได้ หากคุณระงับอารมณ์อยู่ หรือพยายามหลีกเลี่ยงไม่ปะทะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านราบรื่นไปอย่างไม่มีปัญหาสำหรับชาวราศีธนู ชาวราศีธนูช่วงนี้ หากคุณวางตัวดี ไม่ใช่อารมณ์เป็นใหญ่ คุณก็จะมีบารมีในการปกครองลูกน้องได้เป็นอย่างดี ลูกน้องและบริวารของคุณก็จะพยายามอุ้มชูสนับสนุน และเชื่อถือศรัทธาในตัวคุณมากเป็นพิเศษ คุณเป็นคนที่มีความสามารถและสามารถที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จได้ โดยที่อาจจะเร็วกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าคุณอย่ามั่นใจในตนเองมากเกินไป โดยที่ปล่อยปละละเลยหรือประมาทในบางเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ดังนั้นโดยภาพรวมของชาวราศีมังกรในปักษ์นี้ ก็อยากจะบอกว่าหากคุณควบคุมอารมณ์ได้ และมีสติปัญญา ในการคุ้นคิดงานดำเนินงานอย่างมีแผน มีวิธีการอย่างถูกต้อง คุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แม้ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยมีความเครียดอยู่บ้างก็ตาม ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จและผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีสำหรับชาวราศีมังกร